สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Easy Mall by Athlons นะครับ เป็นร้านค้าออนไลน์บน Shopee แล้วก็ Lazada นะครับ คลิปนี้จะทำมาเพื่อให้เพื่อนๆได้ดูนะฮะ การเสียโอกาสของท่านลูกค้านะฮะรายหนึ่งนะครับ คืออะไรมาดูกันนะครับ มี สอง อันนะฮะ ก็คือด้านบนเป็นเทอร์โมมิเตอร์อุตสาหกรรมนะฮะ แล้วก็ด้านล่างเป็นลูกค้าที่ซื้อกิฟต์ เก้าสิบ ดี นะครับ แอดมินส่งของเมื่อวานนี้นะฮะ วันที่ สิบสาม มกรานะครับ ดูอันนี้ฮะกิฟต์นะครับ ดูข้อมูลการจัดส่งนะฮะ อันนี้ส่งสำเร็จแล้ววันนี้นะครับ สิบสี่ มกราคม สิบห้าห้าเก้า นะฮะ ณ เวลาปัจจุบัน สิบเก้าศูนย์หนึ่ง นะครับ เอ่อ ตอนตีห้าสิบสามพัสดุถึงสาขาปลายทาง เอส เอส เอ็ม พี เค ขีด บี สมุทรปราการนะครับ แล้วก็นำส่งจนส่งสำเร็จภายในวันนี้นะฮะ คราวนี้กลับไปที่อันนี้ฮะ ลูกค้าที่สั่งซื้อเทอร์โมมิเตอร์นะครับ มาดูข้อมูลการจัดส่งนะฮะ นี่ฮะ ถึงสาขาปลายทาง S H S M P K ขีด B สมุทรปราการเหมือนกันนะฮะ เหมือนกับไอ้ ลูกค้าคนก่อนนะฮะ ตีห้าสิบแปดนาทีนะครับ แต่น่าเสียดายดูสิครับ ไม่จัดส่งให้เขานะฮะ สถานะไปหยุดที่อันนี้นะฮะ แต่ ลูกค้าก่อนหน้านี้ได้จัดส่งสำเร็จแล้วครับ ก็คือให้ดูเฉยๆว่า พื้นที่ปลายทางเดียวกันนะฮะ เอ่อ อยู่อำเภอเมือง สมุทรปราการเหมือนกันนะครับ น่าเสียดายที่อันนี้ ไม่ไปส่งให้เขานะฮะ ไม่งั้นก็คือเขาก็จะได้ของแล้วนะฮะ ให้เห็นให้เปรียบเทียบกันแบบว่า ตรงๆเลยนะครับ สองอันนะครับ พื้นที่ปลายทางเหมือนกัน อันหนึ่ง ได้รับการจัดส่งแล้วนะครับ อำเภอเมืองเหมือนกัน เสร็จสิ้นแล้วนะครับ ลูกค้าได้รับของ สิบห้าห้าเก้า นะฮะ เอ่อ อำเภอเมืองเหมือนสมุทรปราการเหมือนกัน ส่วนอันนี้กลายเป็นว่าไปค้างเติ่งที่ สาขาปลายทางนะครับ ไม่ส่งให้เขานะฮะ ก็ให้ดูกันครับ เป็นขนส่ง Shopee Express นะครับ น่าเสียดายนะครับ